ของแต่งนี่เราพอจำได้บ้างปะ
จำไม่ได้เลยมีแต่จ่ายอย่างเดียว
อ๋อหนูจ่ายอย่างเดียว
ผมเจอเด็กอายุ 17 เป็นสาว101ชอบ KR แบบเด็ดๆ อย่างเช่นคันนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าน้องเขาไม่ธรรมดานะครับ อายุ 17 นะครับทำรถแข่งนะครับ
เป็นนายทุนให้กับ รถคันนี้ด้วย
ใช่
โอ้โหทำไมถึงขี่ทรงนี้อ่ะ
ชอบไงพี่หนูชอบที่มันเล็กอ่ะน่ารัก
ผมไม่เล็กนะครับ
คุณมาถูกทางแล้ว
นี่จริงด้วยเห็นปะนะเห็นปะนะเห็นปะนะเฮ้ย ใคร จะด่าไหมนะ
ขับรถแข่งด้วย
มีผลไม่มีผลพี่ไม่ได้หักคาไว้
จริงเหรอเราไม่ได้จีบผัวเราจีบเขาไม่ใช่มึงดูดิแบบว่าเขามีรถมีสองคันผัวเขาหรือเปล่า
โอ้เพื่อน
ไม่ใช่เขาไม่ได้มาด้วยกันหรอกเด็กการตัวละหัวหน้า
ผมบอกเลย
เฮ้ยมาอีสานนี่ของดีกันนี่หว่า
เออพี่ของดี
แล้วผู้หญิงแม่งขับอะไรกี่ทรงอะไรรถแข่งปะ
รถแข่งรถแข่ง
เขามากับแฟนเขาหรือเปล่าตรงนั้นน่ะไอ้สองคันหน้า KFC อ่ะ
มาคนเดียวถ้าเขามาด้วยกันเขานั่งขี่จอดด้วยกันดิใช่ไหม
ค่อยเจรจา
เขากำลังเติมลมเหรอวะหรือว่าอะไร ชาร์จเลยไหม
ชาร์จเลย
เสียบเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราขอไม่ถ้าหัวเขาอยู่แถวนี้เดี๋ยวก็โดนส้นตีนกันทั้งแก๊ง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร อันเซ็ตรถอยู่นั่นไม่เห็นอย่างน้อยครับ
พาคนกาฬสินธุ์มาจีบสาว
รถเป็นไร
รถเป็นไรครับ
มันก็ดีใช่ไหม
มันโสดครับ
นี่
มาเติมลมยางใช่ไหม
รถรุ่นนี้นี่มันมีแฟนนะครับ
รถรุ่นนี้
เฮ้ยมึงไปไหนอ่ะ มึงจะเสียอาการทำไมอ่ะ
แต่หน้าคุ้นๆนะพี่อ่ะ
ไม่คุ้นได้ยังไงอ่ะ
ไม่คุ้นได้ยังไง
รู้จักลงโนวาปะเราขี่สองจังหวะเรารู้จักอยู่แล้ว
เคยดูใน YouTube ป่ะดิ
ใช่
เออ
ใช่แล้ว
ใช่เฮ้ยคันนี้น่าจะแรงว่ะ
แรง
คือบังเอิญ
ทรงน่าขี่มาก
ได้เจอก็พี่ขอ ถ่ายคลิปแบบรีวิวรถได้ไหม
ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวลองรีวิวรถ
ได้ค่ะ
เพื่อนผู้ชมทางบ้านเขาอยากจะ
ดูอาจจะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่
ธรรมดาไม่เป็นไรพี่เข้าใจเราแหละอะไรที่ไม่รู้พี่สามารถสอนให้เราได้หมดเพราะว่าพี่ประสบการณ์เยอะ
เดี๋ยวได้จับมือสอนทีละอย่างนะครับ
พี่สามารถดูแลเราได้ตั้งแต่ขั้นแรกยันขั้นสุดท้าย ช่วยได้หมดตั้งแต่ขั้น1ถึงขั้น7ได้หมดเลย
Yeah, boy.
ก่อนอื่นเลยนะฮะก็ ขอสวัสดีทุกๆคนนะครับอันนี้เป็นการรีวิวรถเราจะออกมาในรูปแบบทางการนิดนึงคลิปที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นตัวจริงของพวกเรานะครับเราก็จะออกจาก safe zone นะฮะมาตามภาษาผู้ชายนะครับเพราะว่าเจอผู้หญิงแล้วก็ตามนั้นเลยนะฮะก็อยากจะถามตรงๆเลยอันนี้ก็ทำไมถึงขี่ทรงนี้อ่ะ
ชอบไงพี่
ชอบเหรอ
ใช่
ขอติดไมค์ได้ไหม
ได้ค่ะ
จับตรงไหนได้บ้าง
ตรงไหนก็ได้
เฮ้ย ขออนุญาตติดไมค์นะครับตรงนี้นะครับโอเค ทำไมต้องเคอ่ะ
หนูชอบที่มันเล็กอ่ะน่ารัก
ผมไม่เล็กนะครับ พี่รู้สึกว่าอยากเห็นเราลองคล่อมดูอะพี่ชอบดูอะพี่ชอบดูแบบ
อ่ะอยากให้หนูลองคล่อมเหรอ
ใช่พี่อยากเห็นพี่ชอบตอนที่เราคล่อมน่าจะได้ว่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อุ้ย
โอ้ยคล่อมรถในขนาดนี้คล่อมอีกในขนาดไหนเนี่ย
อุ้ย อุ้ยตายแล้วขับได้เหรอขับได้เหรอ
ขับได้อยู่
แล้วเวลาหมอบหนูหมอบยังไงครับไหนลองหมอบ
หนูหมอบอ่ะ
อ๋อหมอบอย่างนี้เหรอโอ้ รถถัง
ดีดเลยนี่
มันโอเคนะ เฮ้ยสักนิดนึงก็ยังดีนะฮะก็นั่นแหละเอาง่ายๆก็บังเอิญได้เจอเราว่าเราชอบขี่รถแนวนี้เนาะใช่ไหมปกติเราโดดนอนเลยไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้กล้าถึงขนาดนี้แต่
ใช่ไหม
อีกนานคงไม่แน่
อีกนานคงไม่แน่เหรอ
ใช่
ผมกล้าพอแล้วคุณกล้าพอหรือเปล่า
นั่นน่ะเมื่อกี้ไขข้อข้องใจหนึ่งต้นคลิปพวกเราคุยกันว่าหนูมาคนเดียวหรือมากับทีมงานนะเพราะว่าเห็นเมื่อกี้รถ2 คันตรงนั้นอ่ะ
มากับทีมงานค่ะ
อ๋อมากับทีม
ใช่ค่ะ
ของแต่งนี่เราพอจำได้บ้างปะ
จำไม่ได้เลยมีแต่จ่ายอย่างเดียว
อ๋อหนูจ่ายอย่างเดียว
ใช
อ๋อเขาเรียกว่านายทุน
่
อ๋ออันนี้เป็นนายทุนให้กับรถคันนี้ด้วย
ใช่
โอ้โหพูดตรงๆนะถ้าอยู่กับพี่ไม่ต้องเป็นนายทุนหนูขี่อย่างเดียวเลยจริงขี่รถหนูได้ขี่รถอย่างเดียวขี่ทั้งวันทั้ง
ค่ะ
พี่ขี่อะไรอ่ะ
คืนได้หมดเอาตรงๆคันนี้ก็น่าจะใช้งบก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะแล้วบังเอิญนี่หนูอยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้จังหวัดอะไรนะ
101ค่ะ
ร้อยเอ็ดอ๋อตอนแรกนึกว่าอยู่แถวอะไรนะโซนกาฬสินธุ์
อ๋อ
ก็ใกล้ๆกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอดีพี่มานั่นแหละมากาฬสินธุ์ก็บังเอิญได้เจอก็สตาร์ทได้ปะได้ไหมไหวปะ
มันต้องมีคนกระตุกอะสิแต่ขับแรงไม่ได้ดิ
ทำไมอะครับ
เบรกไม่มี
เบรกไม่มีใช่แต่ในรถทีมงานมีอีกใช่ไหม2 คันเอาตรงๆนะน้องก็พี่อยากเห็นน้องขี่ได้ไหม
มีค่ะ ได้ค่ะ
กระตุกให้เหรอ
ได้ได้ค่ะ
จริงเหรอแต่ถ้าเราเบรกก็นั่นแหละก็ค่อยๆใช้เท้าเบรกเดี๋ยวพี่ช่วยไปช่วยจับแล้วกัน
โอเคค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราช่วยดันใช่ไหมสวิตช์เปิดตรงไหน
มัน
off run ตรงไหนครับอ๋อเสียบมาเป็นงานดูดิรถเขาจริงเห็นไหมเขาเป็นงานเว้ยอ๋ออันนี้เขาเรียกว่าปั๊มติ๊กโอเคครับ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวใส่เกียร์แป๊บนึง
อ่ะเดี๋ยวตั้งก่อนก็ได้หนูรู้สึกว่าหนูจะเหนื่อยนะหาความเหนื่อยให้เราอีกแล้วเนาะ
พี่น่าจะเหนื่อย
เหนื่อยจริงหอบจริงหนู
พี่จำหนูไม่ได้จริงๆหรอ
ฮะ
พี่จำหนูไม่ได้จริงๆหรอ
ใครอะ
ก็วันที่เราเจอกันไงที่พี่มาจีบใช่ไหมใช่ไหม
จีบที่ไหนพี่จีบหลายคนมาก
ที่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ก็4-5 คนตรงไหนร้านละ
ตรงหน้าสนาม
อ๋อสนามแข่งรถเหรอ
ต้องเล่าเหตุการณ์ต้องเล่าเหตุการณ์
ใช่ เอ้ยหน้าสนามชาเอ้ยสนามฟุตบอล
เรา อ๋อสนามฟุตบอลเหรอจำได้ละจำได้ละที่ตอนนั้นที่ว่าที่พี่ขี่ไอ้คันแดงขาวแล้วก็ทรงเชงใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
โอเคจำได้ละก็ว่าหน้าคุ้นๆเนาะเฮ้ย
เฮ้ยตอนนั้นไม่มัดผม
เออตอนนี้โตขึ้นเยอะไม่ได้เจอตั้งนาน
ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่
เออโตขึ้นเยอะนะไม่ได้เจอตั้งนานเนาะอันนี้ก็ยังว่างอยู่ใช่ไหมฮะหรือว่าไงวันนั้นมีคนคุมอ่ะ นี่คนคุมไม่มาใช่ไหมไม่อยู่
ใช่
คนคุม
ไม่มีแล
คน้อื่นคนใหม่คนนั้นคนนี้บ้านนั้นบ้านนี้มีไหม
ว ไม่มีแล้ว
เฮ้ยตอนนี้พี่พูดตรงๆเดี๋ยวอยากจะเห็นหนูขี่สักครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่เคยเห็นเราขี่เลยเราถนัดขี่ไหมครับ
ได้อยู่ค่ะพอได้ค่ะ
จริงเหรอชอบขี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคคันไหนขี่ได้บ้างเอาตรงๆ
อาขี่คัน เทาได้
คันเทาก็ได้ใช่ไหม โอเค งั้นไปขี่เลยไหม
อ่ะ
งั้นไปขี่เลยเดี๋ยวเราขับออกไปหน่อย
ได้ค่ะ
อย่างน้อยเราแซดให้พี่ได้ฟังเสียงก็พี่โอเคละ
โอเคค่ะ
แต่ไม่ต้องไปนานนะโอเคไหมรีบไปรีบมาอยากฟังเดี๋ยวให้ตากล้องไปดักถ่ายนู่นดีกว่า
ได้ โอเคค่ะ
ไป
โอเคพี่ไปไหน
ฮะ
พี่ไปไหน
ก็รอเขาตรงนี้เดี๋ยวรอเขากลับมา
จะรอนู้นใช่ไหมแล้วพี่ก็ขี่ตามไปงั้นผมซ้อนเข้าไปนะ
ใช่ ไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวก็ผู้ชายเขามาเล่นเรานะเขามีเปล่า
อะไรพี่ ฮะ ไม่รู้
ไม่รู้
อืม
มีผัวไม่มีผลใช่ไหม
ใช่ไม่ได้หักคาไว้
แต่ระวัง <laughs> เชี่ยจังไรป่ะโอเคครับไปเลยครับอันนี้สตาร์ทเท้าได้ใช่ไหมขับออกไปเลยพี่อยากฟังเสียง
แซดได้ใช่ไหม
ใช่
แซดได้ไหม
ไม่ต้องไกลมากนะ อยากฟังเสียงก็สักประมาณ 400-500 เมตรอะไรเงี้ย รีบ ใช่
ฟังเสียงแบบป๊าดอย่างเงี้ย
เอาเสียงแบบได้ยินเสียงนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่อยๆค่อยๆออกค่อยๆออกขับมาวันแล้วสวยว่ะ น่ารักน่ารักถ้ามีแฟนนี่จีบไปนะเนี่ยชอบอ่ะแต่ก็ขับไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยนั่นแหละเดี๋ยวรอกลับมาน่าจะไม่นานหรอก
A few moments later.
หลังจากที่ผมยืนรอเขาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากที่น้องออกไปแซะให้กับพวกเราดูอยู่ดีก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับจำเป็นที่จะต้องไปตามหากันนะฮะผมว่าปวดหัวอีกแล้วงานนี้
ไม่นานจังเลยอ่ะโอเวแล้วโกยเราก็เป็นห่วงไอเราก็โอ้โหนึกว่าเป็นอะไร ไม่ได้คว่ำไม่ได้อะไรใช่ไหมไม่ได้ล้มนะ
ไม่ค่ะแค่มันสตาร์ทไม่ติด
อ๋อก็เลยมาตรงนี้ก่อนโอ้โห ร้ายแบบโอ้โหไม่บอกไม่กล่าวไอเราก็นึกว่าเป็นอะไรเป็นห่วงเดี๋ยวก่อน
ปั๊มไฟมันหมดอะดิ
โอ้เดี๋ยวพี่
ไฟมันอ่อนแล้ว
เดี๋ยวโทรเรียกพวกไปนึงเดี๋ยวโทรเรียกรถตู้ก่อนไม่เป็นไรแน่นะ
มันสตาร์ทยากอะมันดับแล้วก็สตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทไม่ได้เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่โทรหาน้องก่อนตกลงคือสตาร์ทไม่ติดอะไรหลุดหรือเปล่าหลวมหรือเปล่า
ไฟไม่พออะพี่
อ๋อมันก็คือเอาง่ายมันเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆใช่ไหมในกำลังเครื่อง
ใช่ ไม่ได้ชาร์จไว้
บอกพวกนี้อะเขาเป็นห่วงกันเต็มเนี่ย
เป็นไรครับ สตาร์ทไม่ติด
วิขอดูนมหน่อยครับ
นมอะไร
นมหนู
ไหน
แย่เลยอะพี่
ไม่เมื่อกี้พี่โทรหาเองได้ยินไหมเนี่ยก็ตามอีกรอบ
แล้วเมื่อกี้โทรอีกรอบ
ใช่
ทำไม
ก็รีบให้เอารถตู้มาแล้วก็เป็นห่วงก็คือนั่นแหละเดี๋ยวพี่ใช้รถเวฟยันไปแล้วกันโอเคไหมเพราะว่าบ้านหนูอยู่แถวนี้อยู่แล้วใช่ไหม
โอเคค่ะ ใช่ค่ะ
ห่างกี่กิโลครับ
อ่ะนิดเดียวเองค่ะ
ประมาณ5 โลใช่ปะ
แล้วอยู่บ้านกับใครอะครับ
ไม่ถึง อยู่กับครอบครัวค่ะ
โอ้ my family งั้นกลับเถอะเนาะเขาอยู่ครอบครัวใช่ไหม
ไปกลับ
ไม่แต่ว่าพี่มาอยู่ในนี้พอดีพี่แบบเช่าห้องไว้หลายห้องเลยมันว่างเยอะในวันเนี้ยอยู่คนเดียวมันก็เหงาไง
ผมไปอยู่ด้วย
อืมไม่เป็นไรบ้านหนูก็มี
นั่นแหละ เอ้ยบ้านพี่น่าอยู่นะ
จริงเปล่า
เปิดแอร์24 ชั่วโมงด้วยนะครับแล้วก็มีรถซิ่งให้หนูขี่อย่างนั้นอย่างนี้
โนวาเหรอ
ใช่
ที่โดนกินแล้วใช่ไหมลุงโนวาแรงจริงปะ
ทำไมหนูทักอย่างนี้วะ
จบแล้วเราไม่จีบแล้ว
จบ เราทำอย่างนี้ไม่ได้
แยกย้ายแยกย้ายท่านผู้ชมแยกย้าย
โอ้ยเด็กเว้นอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ17กับ18
โอเคกลับ
อ๋อไม่เป็นไรพี่เท่ากัน ไปไปด้วยกัน
ไม่ใช่ เท่ากันโดนปะวะ
ไม่โดนค่ะ
ไม่โดนอะไร
เป็นผู้เยาว์ภาคกันเองครับ
อ๋อพากันเองเหรอ
จะผลักทำไมเรามาช่วยเขาไอ้นี่จะยันรถกลับ
เออมันไม่เกี่ยวกันนี่หว่า
อายุ17โอเคโอเคนะเดี๋ยวพี่ยันรถหนูกลับดีกว่า
โอเคค่ะ
กลับแล้วแสดงว่ากลับบ้านทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะ
ใช่ค่ะกลับทางนี้
ดันรถไปโอเค แกไม่รอดแน่ มาถึงรถอะ
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่
แกไม่รอดแน่ แกต้องตาย แกไม่รอดแน่